กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสัญชัยจุลมนต์กรรมาธิการและในฐานะรองประธาน คณะอนุกรรมาธิการการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ขอนำเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องคดีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้หน่วยงานของรัฐเป็นฝ่ายชนะคดีและมิได้ดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมายเป็นเหตุให้รัฐได้รับความเสียหาย เพื่อที่ประชุมวุฒิสภาได้พิจารณานะครับ โดยในคราวประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลครั้งที่ 9 เมื่อวันพฤหัสเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2562 ได้พิจารณาศึกษากระบวนการมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดินตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในประเด็นเกี่ยวกับการพิจารณาศึกษาเรื่องคดีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้หน่วยงานของรัฐเป็นฝ่ายชนะคดี และมิได้ดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมายเป็นเหตุให้รัฐได้รับความเสียหายนะครับและมีมติมอบให้คณะอนุกรรมาธิการการเสริมสร้าง ธรรมาภิบาลเป็นผู้พิจารณาเรื่องดังกล่าวนั้นนะครับ บัดนี้คณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษา เป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว นะครับ และได้จัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องนี้นำเสนอต่อท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับในเอกสารดังกล่าวซึ่ง มีรายละเอียดครบถ้วนและนำเสนอแล้วนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการศึกษาคณะอนุกรรมาธิการได้มีการเดินทางไปพบปะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเชิญผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุมนะครับได้มีการสอบถามความคิดเห็นไปยัง ผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งได้มีการจัดสัมมนาเพื่อรับทราบกระบวนการ ขั้นตอนการดำเนินงานสถิติคดีหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงปัญหาอุปสรรคในกระบวนการดำเนินการบังคับคดีเพื่อให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเสนอแนะและแสดงความคิดเห็น และได้ศึกษาวิเคราะห์จากเอกสารข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รายงานการพิจารณาศึกษาต่อ คณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณา และมีความเห็นชอบแล้วนะครับรายละเอียดนะครับผลการพิจารณาศึกษาเรื่องนี้นะครับกับผมขออนุญาตท่านประธานนะครับเปิดเป็นวิดีทัศน์สรุปรายงานการพิจารณาศึกษา นะครับ ขออนุญาต
ครับได้ครับอนุมัติครับ วนมากที่พนักงานอัยการของสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ฟ้องคดีให้หน่วยงานของรัฐ ซึ่งจากข้อมูลสถิติหมายบังคับคดี โดยกรมบังคับคดี กระทรวงยุติธรรม สำนักงานการบังคับคดี สำนักงานอัยการสูงสุด และสำนักบังคับคดีปกครอง สำนักงานศาลปกครอง ข้อมูลล่าสุด ณ ปี 2565 พบว่ามีคดีที่ศาลพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐเป็นฝ่ายชนะคดี แต่ไม่ได้ดำเนินการตั้งเรื่องบังคับคดี ยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดี และยังไม่พ้นระยะเวลาบังคับคดี 10 ปี และอยู่ระหว่างดำเนินการ มีจำนวนรวมกว่า 25,000 กว่าคดี เป็นทุนทรัพย์กว่า 59,000 ล้านบาทเศษ และจากข้อมูลของสำนักบังคับคดีปกครอง สำนักงานศาลปกครองพบว่ามีคดีที่ยังมิได้ขอศาลออกหมายบังคับคดี และเจ้าหนี้ยังมิได้ขอให้ดำเนินการบังคับคดีอีกจำนวน 2,000 กว่าคดี ซึ่งมีทุนทรัพย์รวม 10,363 ล้านบาทเศษ จากข้อมูลของกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังพบว่าหน่วยงานของรัฐ หรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการบังคับคดี มีข้อจำกัดด้านอัตรากำลังความรู้ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ และไม่มีหน่วยงานกลางของภาครัฐด้านบังคับคดีที่มีประมวลผล และทำฐานข้อมูลกลาง เพื่อใช้ในการติดตามเรื่องการบังคับคดี ทำให้ข้อมูลที่ต้องรับผิดชอบในการบังคับคดีของหน่วยงานต่างๆ ไม่สอดคล้องกัน จากการศึกษาข้อมูลต่างๆ และการหารือกับผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการบังคับคดี ยังไม่มีความเป็นเอกภาพในการดำเนินการบังคับคดี ภายใต้อำนาจของกฎหมาย เช่น กรมบังคับคดี กระทรวงยุติธรรม และสำนักงานการบังคับคดี สำนักงานอัยการสูงสุด เป็นต้น ดังนั้น เพื่อให้งานด้านการบังคับคดีของหน่วยงานรัฐ เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้รัฐเป็นฝ่ายชนะคดี ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะอนุกรรมาธิการจึงมีข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติการและเชิงนโยบาย เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาของหน่วยงานของรัฐ อาทิ การบูรณาการรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลคดี การมีหน่วยงานกลางในการติดตามสืบหาทรัพย์ของลูกหนี้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการ การพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย หรือการกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือหน่วยงานตัวความที่เป็นฝ่ายชนะคดี ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการบังคับคดีให้รัฐได้รับประโยชน์สูงสุด คณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างธรรมาภิบาลจึงขอนำเสนอรายงานฉบับนี้
รายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องคดีที่ศาลมีคำพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐเป็นฝ่ายชนะคดีและมิได้ดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมายเป็นเหตุให้รัฐได้รับความเสียหาย เค้าโครงการนำเสนอรายงานความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ ผลการพิจารณาศึกษา ข้อเสนอแนะ จากสถิติข้อมูลคดีที่จัดทำโดยกรมบังคับคดีพบว่ามีคดีที่ศาลพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐเป็นฝ่ายชนะคดีซึ่งเป็นคดีที่ยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดีและขาดอายุความแล้วจำนวน 11,447 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 12,537 ล้านบาทเศษและมีคดีที่ยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดีและยังไม่พ้นระยะเวลาจำนวน 8,251 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 31,834 ล้านบาทเศษกรมบังคับคดีได้จัดทำข้อมูลคดีกรณีที่รัฐเป็นฝ่ายชนะคดีไว้ดังนี้ อยู่ระหว่างบังคับคดีจำนวน 2,740 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 3,938 ล้านบาทเศษ ยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดีและขาดอายุความแล้วจำนวน 11,447 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 12,537 ล้านบาทเศษยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดีจำนวน 8,251 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 31,834 ล้านบาทเศษนอกจากนี้สำนักงานการบังคับคดีสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดทำสถิติการบังคับคดีสำนวนบังคับคดีแพ่งช่วงปีพ.ศ. 2557 ถึง 2562 พบว่ามีคดีที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2562 จำนวน 5,697 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 14,846 ล้านบาทเศษ ทั้งนี้ยังมีคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งพบว่ามีคดีที่ยังไม่ได้ออกหมายบังคับคดีจำนวน 2,243 คดีเป็นทุนทรัพย์จำนวน 10,363 ล้านบาทเศษจากรายงานของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่าหน่วยงานของรัฐส่วนใหญ่ยังมิได้ดำเนินการสืบหาหลักทรัพย์และทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาอย่างเต็มความสามารถหรือละเลยมิได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องวัตถุประสงค์การพิจารณาศึกษาเพื่อศึกษาสถิติคดีและจำนวนทุนทรัพย์ เพื่อศึกษาการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อศึกษาวิเคราะห์แนวทางการแก้ไขปัญหา ผลการพิจารณาศึกษา ขั้นตอนในการบังคับคดี กรมบังคับคดีพบข้อมูลสถิติดังนี้ สถิติข้อมูลคดีที่อยู่ระหว่างการบังคับคดี บังคับคดีโดยการยึด และบังคับคดีโดยการอายัด รวมจำนวน 2,740 คดี เป็นทุนทรัพย์ 3,938 ล้านบาทเศษ สถิติข้อมูลคดีที่ยังไม่ได้ตั้งเรื่องและขาดอายุความแล้วจำนวน 11,447 คดี เป็นทุนทรัพย์ 12,537 ล้านบาทเศษ สถิติข้อมูลคดีที่ยังไม่ได้ตั้งเรื่องบังคับคดีจำนวน 8,251 คดี เป็นทุนทรัพย์ 21,834 ล้านบาทเศษ สำนักงานการบังคับคดี สำนักงานอัยการสูงสุด พบข้อมูลสถิติดังนี้ สถิติข้อมูลคดีที่ดำเนินการตามคำพิพากษาแล้วเสร็จจำนวน 18 คดี เป็นทุนทรัพย์ 50,247 ล้านบาทเศษ สถิติข้อมูลคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมาย และยังไม่พ้นระยะเวลาบังคับคดีจำนวน 86 คดี เป็นทุนทรัพย์ 1,010 ล้านบาทเศษ สถิติข้อมูลคดีที่พ้นระยะเวลาบังคับคดีจำนวน 65 คดี เป็นทุนทรัพย์ 141 ล้านบาทเศษ กรมบังคับคดีพบปัญหาดังนี้ 1. กระบวนการบังคับคดียังขาดเจ้าภาพ หรือหน่วยงานหลักที่จะขับเคลื่อนงานบังคับคดีให้มีประสิทธิภาพ 2. หน่วยงานตัวความปล่อยปละละเลย หรือไม่ดำเนินการสืบทรัพย์ หรือเมื่อสืบทรัพย์ได้ไม่ดำเนินการตั้งเรื่องกับกรมบังคับคดี 3. เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือหน่วยงานตัวความไม่สามารถสืบทรัพย์ได้ แม้ได้มีหนังสือสอบถามไปยังหน่วยงานอื่น รวมถึงสถาบันการเงินแล้วก็ตาม 4. ต้องมีการกำหนดหน้าที่และอำนาจของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจน เพื่อให้เกิดระบบการประสานงานที่ดี และไม่มีการทิ้งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบฝ่ายเดียว กรมบัญชีกลางพบปัญหาดังนี้ 1. คดีที่ปล่อยให้หมดอายุความนั้น ควรมีการพิจารณากระบวนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หน่วยงานตัวความให้ชัดเจน 2. หน่วยงานมีนิติกรจำนวนจำกัด และขาดความชำนาญในกระบวนงานอย่างเพียงพอ ทำให้ยังขาดประสิทธิภาพในการดำเนินงานบังคับคดี สำนักงานอัยการสูงสุดพบปัญหาดังนี้ 1. พนักงานอัยการหรือเจ้าหน้าที่รวมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน 2. การดำเนินการบังคับคดีแพ่งบางขั้นตอนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ หากรอเบิกจากส่วนราชการจะล่าช้า 3. ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐที่เป็นเจ้าหนี้ในการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับผลการบังคับคดีทำให้การบังคับคดีที่ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานศาลปกครองพบปัญหาดังนี้ 1. เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดียังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการดำเนินการบังคับคดี 2. หน่วยงานของรัฐที่ชนะคดีรวมทั้งผู้บังคับบัญชายังขาดการติดตามเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย 3. หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ยังขาดการเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูลเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบได้ง่าย 4. กระบวนการบังคับคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ยุ่งยากซับซ้อนต้องใช้กฎหมายหลายฉบับ
ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ควรให้ความสำคัญกับการดำเนินการบังคับคดีของหน่วยงานรัฐ โดยออกตรวจรายงานข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดี ควรมีหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง ตรวจสอบและเร่งรัดความรับผิดชอบ หากมีความเสียหายในกรณีหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการ ระดับจังหวัด หากจังหวัดมีการติดตามเร่งรัดส่วนราชการ ให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาอย่างเคร่งครัด จะทำให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ควรให้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรัดดำเนินการบังคับคดี กับลูกหนี้ ให้ชำระหนี้ตามคำพิพากษา ให้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด เห็นควรจัดสัมมนา เชิญหน่วยงานกำหนดแนวทางการดำเนินการร่วมกัน ควรกำหนดระเบียบการปฏิบัติงานที่ชัดเจน เป็นแนวทางให้ทุกหน่วยงานนำไปปฏิบัติ กรมบัญชีกลาง ควรมีรางวัลให้แก่ประชาชนผู้ชี้เบาะแส ทรัพย์สินของลูกหนี้ และเป็นหน่วยงานหลักในการติดตามคดี สำนักนายกรัฐมนตรี อาจจะต้องเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหา และต้องมีการบูรณาการในการทำงาน ดำเนินการเชื่อมโยงข้อมูล ด้านการบังคับคดีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการบังคับคดี ให้มีการอายัดทรัพย์สินจำเลย ตั้งแต่เริ่มคดี กำหนดให้มีผู้รับภาระในการวางหลักประกัน ตามที่ศาลกำหนด กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบต่อความเสียหาย หากหน่วยงานเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ไม่สามารถดำเนินการบังคับคดีได้ และควรมีการแบล็คลิสต์ลูกหนี้ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ควรให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการเพื่อเร่งรัดในการดำเนินการบังคับคดีของหน่วยงานภาครัฐให้รัดกุม ควรมีมาตรการเกี่ยวกับการบังคับคดีที่ช่วยในการดำเนินการยึดทรัพย์ได้รวดเร็ว ควรแก้ไขพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ ควรมีการจัดทำแผนผังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีหน้าที่ร่วมกันในการบังคับคดี ควรให้มีการยกร่างกฎหมายกำหนดมาตรการเกี่ยวกับการบังคับคดีของภาครัฐเป็นการเฉพาะ ควรกำหนดบทลงโทษผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ การดำเนินการทางวินัย ตลอดจนความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ควรกำหนดระเบียบการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีมาตรฐานเดียวกัน เป็นแนวปฏิบัติให้ทุกหน่วยงานนำไปปฏิบัติ ควรตากฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วน ควรศึกษาเปรียบเทียบ แนวทางของภาคเอกชน ควรให้รางวัลนำจับ แก่หน่วยงานของรัฐที่ติดตามลูกหนี้ได้เป็นผลสำเร็จ ควรนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้เป็นกลไกในการสร้างระบบการบังคับคดี ควรมีการแก้ไขกฎหมายปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรม ควรนำวิธีการติดตามหนี้ของต่างประเทศ ที่ให้ภาคเอกชนเพื่อดำเนินการติดตามลูกหนี้ในประเทศไทย ควรให้มีการบังคับคดีล้มละลาย กรณีลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ครบ หรือไม่สามารถดำเนินการบังคับคดีได้ ควรให้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อให้รางวัลแก่เจ้าหน้าที่ รวมถึงควรนำผลสำเร็จของงานบังคับคดีมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเลื่อนขั้น และควรแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง คณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ขอจบการนำเสนอ และขอขอบคุณมาณที่นี้
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับและก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ จากตัวเลข หลายๆส่วนนะครับการดูสไลด์อาจจะ สับสนในเรื่องตัวเลขแต่รายละเอียด ทั้งหมดนะฮะรายละเอียดทั้งหมดที่ไปที่มาเนี่ยปรากฏอยู่ในเอกสารที่ได้นำเสนอท่านประธานรวมทั้งสมาชิกทุกท่านแล้วนะครับซึ่ง ประมาณการความเสียหายตัวเลขทั้งหมดที่โชว์ในสไลด์เนี่ยฮะคิดถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเงิน มากกว่าแสนล้านนะครับมากกว่าแสนล้าน นะครับคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลนะครับมีความประสงค์ที่จะขอให้ท่านประธานได้โปรดนะครับแจ้งไปยังรัฐบาลเพื่อทราบและหาทางป้องกันความเสียหายต่อรัฐในเรื่องนี้ด้วยครับผมขอจบรายงาน เรื่องนี้ครับท่านครับ